สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะหรือโค้ชจารย์จากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 15 พฤษภาคม ปี 2564 นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะคะและเกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 16 ธันวาคมก่อนอื่นเลยค่ะชาวราศีพิจิกคะตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศีค่ะ 1 ค่ะ 2 นะคะ 3 4 นะคะ 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบแล้วนะคะ การทำนายแบบนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของใคร ถ้าหากว่าใครฟังแล้วก็ต้องการทำนายส่วนตัวก็สอบถามเข้ามานะคะ ที่ LINE แอดดวงพยากรณ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าไพ่ชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรนะคะ อาจารย์เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะ เรียนที่ไหนก็ได้เรียนซ้ำได้ตลอด ไม่มีพื้นฐานบอกได้เลยตรงนี้นะคะว่าเรียนได้ค่ะเพราะอาจารย์เน้นเรื่องความเข้าใจ เน้นในเรื่องของการนำไปใช้งานได้จริง แล้วก็เหมาะมากกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ที่บางท่านกำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริม อาชีพเพิ่มเติมรายได้ หรืออาชีพที่ทำที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ค่ะ คอร์สไพ่ออนไลน์ของอาจารย์ตอบโจทย์ของทุกคนนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาที่ LINE แอดดวงพยากรณ์ค่ะ โอเคค่ะ เราดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรก่อนอื่น มาทราบกันก่อนค่ะว่า ชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ และความเป็นน้ำค่ะ น้ำนี่จะอ่อนโยนนะคะ อ่อนโยนใจเย็น แล้วก็เข้ากับผู้คนได้ง่าย เก็บรายละเอียดเก่ง เก็บความรู้สึกเก่ง แล้วก็แทรกซึมไปได้ในทุกพื้นที่ ฉลาดรอบตัวเก่งรอบด้านนะคะ และไพ่ประจำตัวของชาวราศีพิจิกคือไพ่เดทค่ะ ไพ่เดทได้หมายถึงอะไรคะ บอกได้เลยนะคะว่าเส้นทางชีวิตของชาวราศีพิจิกมักจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเกิดขึ้นเต็มไปหมด แต่ชาวราศีพิจิกค่ะจะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปด้วยความเก่ง ความสามารถที่ซุกซ่อนอยู่ภายในตัว เพราะว่าเดทเนี่ยไพ่ของเขาเนี่ยเป็นอัศวินนะ อัศวินที่แบบอัศวินรัตติกาลแบบนั้นน่ะ คือมีความสามารถแล้วก็เขาจะบุกตะลุยเขาจะฝ่าฟันเขาจะทำอะไรได้ด้วยความสามารถของตนเอง เขาจะใช้สติปัญญาของเขาค่ะก้าวข้ามช่วงเวลาสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ นี่คือไพ่ประจำตัว และธาตุกำเนิดของชาวราศีพิจิก เราดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรค่ะดวงชะตาของคุณได้ไพ่สี่เหรียญค่ะ ตัวตนนั่นหมายถึงว่า ช่วงเวลานี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสหรือว่าค่อนข้างที่จะแบบมีความมั่นอกมั่นใจอะไรบางอย่างกับการกระทำการงานหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวในเวลานี้ อะไรก็ตามที่มันดูแล้วถ้าทำแล้วมันมีความเสี่ยง มีความไม่มั่นใจ มันมีความเขาเรียกว่ามันดูลังเลไม่ชัดเจนอ่ะคุณจะไม่ลงมือทำอะไรก็ตามที่ดูแล้วผลลัพธ์มันดูคลุมเครือ มันดูมีทิศทางที่ไม่แน่นอน คุณก็จะไม่ทำคุณจะเลือกทำในสิ่งที่คุณมั่นใจเชื่อมั่นนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องของการงาน ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจทำอะไรร่วมกันกับใครก็ตาม คุณจะโฟกัสที่ผลลัพธ์ปลายทางว่าคุณจะได้อะไรนะคะ นั่นคือคุณจะลงมือทำทุ่มสุดตัวด้วยนะ ทีนี้เราดูเรื่องของการงานการกระทำกันหน่อยค่ะว่ามีทิศทางอย่างไร เรื่องของการงานคุณได้ไพ่ ราชาดาบนั่นหมายถึงว่าช่วงเวลานี้จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการกระทำและเกี่ยวข้องในเรื่องของการตัดสินใจค่ะ เมื่อใดก็ตามที่ราชาองค์นี้ตัดสินใจนั่นหมายถึงว่าคุณต้องมั่นใจ คุณต้องชัวร์ จะไม่ใช่แบบว่า ตัดสินใจไปก่อนแล้วค่อยว่ากันแล้วค่อยปรับเปลี่ยนจะไม่ใช่แบบนั้น แต่เป็นการตัดสินใจด้วยความเชื่อมั่นและมั่นใจ ได้รับการไตร่ตรองจากองค์ความรู้ต่างๆ คุณเก็บรายละเอียดมาอย่างดี คุณเอาข้อมูลต่างๆ มาประกอบการตัดสินใจด้วยความชัดเจนมั่นใจ เพราะฉะนั้นค่ะหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการงานที่มีเข้ามา มีการตัดสินใจด้วยความชัดเจน มีโอกาสที่ดีบางอย่างเกิดขึ้น ก็ตัดสินใจด้วยความชัดเจน เชื่อมั่นในตนเองว่าคุณสามารถทำได้ หรือเป็นเรื่องของความลังเล เป็นเรื่องการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่คุณจะแบบหนึ่งอาจจะออกจากงาน อันนี้ยกตัวอย่างนะ อาจจะออกจากงานเพื่อไปทำอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณก็เตรียมพร้อมในด้านนั้นไว้อย่างชัดเจนแล้วเหมือนกันนะคะ หรือเป็นการตัดสินใจที่จะก้าวข้ามไปร่วมทำอะไรบางอย่างกับใครบางคน ก็ตัดสินใจด้วยความมั่นใจเชื่อมั่น แล้วก็มีเหตุผลประกอบ มีข้อมูลอย่างชัดเจนครบถ้วน เชื่อมั่นอย่างแรงกล้า จึงได้เริ่มตัดสินใจทำในสิ่งเหล่านั้น แต่ใดๆก็ตามค่ะ คุณมั่นใจเป็นเรื่องดีแต่อย่ามากเกินไปนะ เพราะไพ่เก้าถ้วยมันมีไง การตัดสินใจด้วยความมั่นใจมันดีที่สุดค่ะ แต่ถ้าคุณมั่นใจเกินไปและแสดงออกจนไม่สนใจใคร เขาเรียกว่าไม่สนใจคนอื่น มันจะกลายเป็นอวดเบ่งใส่คนอื่นน่ะ เพราะฉะนั้นอย่าแสดงออกที่มันมากจนเกินพอดี การมั่นใจในตนเองดีมาก การเชื่อมั่นตนเองยอดเยี่ยมค่ะ แต่ถ้ามากเกินไปมันจะกลายเป็นอวดดีอวดเบ่ง ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ และเมื่อคุณทำในสิ่งต่างๆ ที่อาจารย์แนะนำไป คุณจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน จะมีโอกาส จะมีลู่ทางอะไรมากมายแตกขยายขายสายมากมายเต็มไปหมดคราวนี้ค่ะ ถึงเวลาที่คุณต้องจัดลำดับการลงมือทำให้มันชัดเจนให้มันสอดคล้อง โดยเลือกทำในสิ่งที่คุณ1ถนัดคุณเชี่ยวชาญ2คุณมีประสบการณ์3คุณทำและคุณรู้ว่าคุณสามารถเกิดผลลัพธ์ที่ดีได้ เพราะเราจะต้องเริ่มทำจากสิ่งที่เรามั่นใจก่อนเราเชื่อมั่นก่อน เมื่อ step หนึ่ง เมื่องานแรกสำเร็จ คุณก็จะเพิ่มเติมมั่นใจไปทำงานใน step ที่2 step ที่3งานเพิ่มระดับความยากหรือความท้าทายเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าการเหมือนเรามีเป้าใหญ่เอาไว้ว่าเราจะทำเรื่องนี้แต่คุณซอยเป้าย่อยออกมาสัก10เป้าอย่างเงี้ยค่ะก็ทำไปทีละเป้าเล็กทีละ1ทีละ2ทีละ3แล้วเดี๋ยวไม่ไงมันจะสะสมพลังจนถึงแบบเหมือนกับเราสะสม ก้อนพลังงานนะให้ครบ10ก้อนแล้วก็จะกลายเป็นแบบก้อนลูกใหญ่ๆที่คุณจะเหมือนดวงอาทิตย์ที่มันแบบพลังงานเต็มที่แล้วงานมันสำเร็จอะงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ก็สำเร็จแบบนี้ค่ะชัดเจนในตนเองนะคะเพราะว่าเด็กถือดาบคือชัดเจนในตนเองเชื่อมั่นในตนเองแสดงออกซึ่งจุดยืนความปรารถนาความต้องการของตนเองแต่อย่าลืมค่ะให้พอดีนะถ้ามากเกินไปจะกลายเป็นคนอวดเก่งอันนี้อวดเก่งนะ แต่เมื่อกี้ในก้าวคืออวดดีนะอวดดีนะอันนี้อวดเก่งเลยนะคือแบบว่าบางทีแบบมั่นใจเกินไปไม่สนใจใครจะพูดยังไงก็หูดับไม่สนใจอ่ะเด็กๆจะเป็นแบบนั้นนะคะลักษณะเด็กถือดาบคือมั่นใจเชื่อมั่นใครพูดอะไรก็ไม่สนใจแต่ดีตรงที่ว่าต่อให้มีอุปสรรคขวางหน้าเขาก็พร้อมจะฝ่าฟันมันไปเพราะเขาไม่สนใจเพราะเขารู้ว่าเขาทำได้นี่คือความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของเด็กถือดาบเพราะฉะนั้นทิศทางการงานคุณค่อนข้างมาดีนะ เราดูเรื่องของรายรับรายได้กันหน่อยค่ะตำแหน่งรายรับแรกคุณได้ไพ่ Devil เพราะฉะนั้นค่ะอย่างที่บอกบางครั้งการงานมันมาถูกทิศถูกทางเรามาระวังเรื่องของ Devil นิดนึงนะคะอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่มันแอบแฝงอยู่อะเป็นเรื่องของผลประโยชน์เป็นเรื่องของข้อเสนอในเรื่องของรายรับรายได้ที่มีผู้หยิบยื่นให้กับคุณดูดีๆนะคะว่ามันมีอะไรปกปิดมันมีอะไรแอบแฝงอยู่ไหมมันมีอะไรที่เป็นซุกซ่อนเงื่อนไขที่มันดูแล้วมันไม่โปร่งใสอยู่ไหม คุณตัดสินใจด้วยวิจารณญาณของคุณค่ะเพราะคุณมีสี่เหรียญถ้าอะไรที่มันไม่ชัวร์และอาจจะส่งผลกระทบกับคุณได้ในภายหลังอยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรแต่ถ้าคุณเช็คมาแล้วว่าชัวร์ว่าใช่ว่าโอเคสามารถที่จะรับในส่วนนี้ได้อยู่ที่เราตัดสินใจเช่นกันค่ะเพราะว่ารายรับของคุณมันจะเป็นรายรับที่มาแบบไม่สามารถเปิดเผยได้เป็นรายรับที่แบบว่า เหมือนกับเงินเทาๆแต่ไม่ใช่เงินผิดกฎหมายนะหมายถึงว่าไม่ได้ถูกต้องในแบบนี้ต้องเสียภาษีอะไรแบบนี้เป็นเรื่องของ เงินที่ได้มาด้วยความเสน่หาหรือเป็นรายรับรายได้ที่มาจากการแบบรู้สึกพึงพอใจเป็นเรื่องของแบบผลกำไรบางอย่างที่มันโอเวอร์ขึ้นมามันได้เพิ่มขึ้นมาก็เป็นเงินที่พิเศษขึ้นมาแบบนี้ค่ะเป็นเงินที่ไม่มีที่มาที่ไปแต่เป็นเงินที่ได้มาโดยสุจริตนะต้องบอกแบบนี้นะก็ต้องดูก่อนค่ะว่ามันถูกต้องด้วยหรือเปล่านะคะ Devil เป็นแบบนั้น มีการรายจ่ายเกิดขึ้นแต่จ่ายกันเพื่อ support คนในครอบครัวนะเป็นการต่อเติมเป็นการดูแลคนในครอบครัวค่ะต่อยอดบางอย่างให้กับคนในครอบครัวด้วยนะคะในการลงทุนเพิ่มเติมอาจจะเป็นการขยับขยายหยิบยื่นโอกาสบางอย่างให้กับคนใกล้ชิดส่งต่อความสุขความสำเร็จให้คนที่อยู่รอบข้างคือคุณได้มาแล้วนะคุณก็ส่งต่อให้กับลูกน้องบริวารเพื่อนฝูงแบบนี้ค่ะก็มีจุดยืนหน่อยละกันค่ะแล้วก็รอบคอบกับสิ่งที่ทำเพราะว่าดวงการงานค่อนข้างดีนะ หากมีโอกาสได้แบบไปติดต่อเรื่องการงานก็จะมีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงานจะมีผู้หยิบยื่นโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ด้วยแต่ให้ตรวจสอบให้ดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักคนมีคู่ค่ะ คุณได้ไพ่สองไม้เท้าช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงการเติมเต็มซึ่งกันและกันอยู่ในช่วงการ support ซึ่งกันและกันเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันซึ่งคุณอาจจะเก่งในด้านนี้เขาอาจจะเก่งในเรื่องของโซเชียลหรือคุณอาจจะเก่งในเรื่องของสื่อโซเชียลธุรกิจงานออนไลน์ต่างๆแต่แฟนคุณอาจจะเป็นคนรักของคุณอาจจะเก่งเรื่องของการ support ข้อมูลข่าวสารต่างๆเก่งในเรื่องการขายคือเป็นเรื่องของการ support ความสามารถการวางแผนการทำงานร่วมกันแล้วก่อเกิดในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นในอนาคต คนโสดนะคะคนโสดมีโอกาสได้พบใครบางคนมาอุปถัมภ์นะมาอุปถัมภ์มา support ด้านการเงินเกิดขึ้นนะในช่วงนี้คนโสดอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ สุดท้ายค่ะสุขภาพและอุปสรรคที่อาจจะพบนะคะสุขภาพร่างกายนะคะให้คุณระมัดระวังค่ะโรคที่อยู่บริเวณช่วงคอช่วงอาการอักเสบต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นรวมทั้งช่วงล่างทั้งหมด <coughs> แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์บางอย่างอารมณ์ความรุนแรงการแสดงออกด้วยคำพูดท่าทางแววตาสีหน้าต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะคะบางทีเนี่ย มีอะไรที่มันไม่พอใจคุณก็มักจะแสดงออกไปโดยลืม หลุดอารมณ์ของตนเองและแสดงออกไปโดยที่ไม่ตั้งใจและอาจจะส่งผลกระทบคุณได้ในภายหลังระวังเรื่องนี้รวมทั้งอย่างที่บอกค่ะระวังเรื่องกลลวงเล่ห์เหลี่ยมอะไรบางอย่างที่มีการปกปิดซุกซ่อนไว้ที่เราไม่รู้ไม่เห็น ระมัดระวังเรื่องนี้นะคะให้มากเพราะว่าเดวิลอยู่ในตำแหน่งของรายรับรายจ่ายด้วยนะคะ การช่วยเหลือใครบางคนในช่วงนี้ค่ะก็ดูดีๆแล้วกันค่ะช่วยเหลือได้นะคะแต่บางทีถ้ามากเกินไปอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจนะเอาที่คุณสบายใจแล้วกันค่ะไม่ต้องแบบเต็มที่ใครมา100คนก็ช่วย100คนบางครั้งเราก็ต้องเลือกสิ่งที่เราสามารถทำได้ขอบเขตของเรามีแบบไหนเรารู้เขาเรียกว่ารู้ limit ตัวเองอยู่แล้วนะคะรวมทั้งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องเดินทางนะก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังรอบคอบหน่อยละกันค่ะการเดินทางคุณจะนำมาซึ่งช่องทางใหม่ๆในเรื่องของโอกาสการงานเกิดขึ้นได้นะคะแต่ดูนะคะว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะเดินทางได้หรือไม่อย่างไรด้วยตรวจสอบให้ดีนะแต่ถ้ายังเดินทางไม่ได้ไพ่อัศวินไม้เท้าเนี่ยอาจจะหมายถึงเรื่องการติดต่อสื่อสารการเจรจาการพูดคุยผ่านสื่อโซเชียลต่างๆก็ได้คือบางทีไม่ได้ไปด้วยตัวแต่ไปด้วยโปรแกรมต่างๆไปด้วยสื่อช่องทางต่างๆก็ได้นะช่วงนี้ก็ต้องดูกันนะคะว่ามันมีความปลอดภัยแบบไหนอย่างไรนะคะและนี่คือทิศทางดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมปี 2564 ก็ขอฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักนะคะแล้วก็ช่วงนี้ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะแล้วกลับพบกับอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่า หนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ ค่ะ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้ เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงนี้มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อ่า
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์มณีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะ มั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ไปนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะ เรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์มณีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์มณีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือมี12เป็นวงกลมทีนี้ถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ